อันนี้ปั๊มน้ำมิซูหนึ่งนิ้วรุ่นเก่านะท่านผู้ชมเราไปซ่อมซ่อมมา เปลี่ยนถังใหม่เป็นถังสแตนเลสแล้วก็เปลี่ยนแอร์ปั๊ม เนี่ย ของเดิมถังมันแตกถังมันรั่ว ใต้ข้างใต้เนี่ยอันนี้เราเปลี่ยนเป็นสแตนเลส ทีนี้จะมาติดตั้งที่เดิม ที่เดิมเลย มามาดูกันครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าแอร์ปั๊มนะท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย ปั๊มน้ำมิซูหนึ่งนิ้วหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ตอนนี้มันรั่ว มันรั่วแล้วทำให้ปั๊มน้ำ ทำงาน เอ่อมีอากาศด้วยเวลาเราเปิดน้ำอ่ะเปิดก๊อกน้ำมันจะมีลมผสมน้ำใช่ไหม เนี่ยตัวนี้แหละสาเหตุจากตัวนี้แหละท่านผู้ชมนะ แบบไอ้ตัวนี้ทำให้ช่างปวดหัวมาหลายรายแล้วครับหาสาเหตุไม่เจอ วันนี้เจอกับช่างช่างเล็กเข้าไปก็อยู่กับที่เลยครับไม่ไปไหนเลย เนี่ย เหตุผลง่ายๆถ้าเรารู้หลักรู้การทำงานแล้วไม่ไม่ง่ายเลยครับ ไม่ยากครับง่ายๆ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้ขาดูดนะเราต่อเข้าเหมือนเดิมนะจากแท้งนี่นี่ มีวาล์วคุมเหมือนเดิมเข้าเหมือนเดิม พอขาออกแล้วก็ต่อเข้าที่เก่ามันเนี่ยที่เราตัดออกตอนที่เราไปซ่อม ทุกอย่างทำเหมือนเดิมนะครับ นี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ ประกอบชุดนี้เสร็จแล้วนะสวมนี่นะ อันนี้สวมเข้าแบบนี้ ทีนี้ช่างอ้วนกำลังทากาวอยู่หัวหนึ่ง ไม่ได้ชื่ออ้วนนะครับชื่อน้องไอซ์ครับ ทาฝั่งนี้ด้วย ทาเขาเอาทาเข้ามาด้วยในรูอะ ทาทั่วๆทานี่ใหม่หัวนี่ใหม่ มา ไม่ต้องดันไม่ต้องดันปล่อย เออ เอาเทียบตัด อืมตรงเนี้ยเออ พอเราตัดได้ที่วัดได้ที่แล้วนะเราก็ทากาว ทาเยอะๆเยิ้มๆเลย อืม ก็รอให้กาวแห้งนะครับท่านผู้ชม นี่เราจะเปิดตาม เรียบร้อย รอให้กาวแห้งประมาณ สิบนาที เราก็จะเปิดใช้งานตามปกติขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ